สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ มาพบกับนัทอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะ คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ นัดมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนนะ เป็นตัว ALTIS 1.6G ปี 2018 นะคะ ประวัติศูนย์ 100%แน่นอนนะ เลขไมล์อยู่เพียงแสนหลักพันกิโลเท่านั้นเองนะคะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ใช้ขับฟรี 90 วันได้ด้วยนะ ลูกค้าออกรถวันนี้เริ่มผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ ใครสนใจติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้นัดยินดีให้บริการเลยนะสำหรับคันนี้เป็นโฉมไม่ได้ change เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพสวยๆการันตีโครงสร้างให้เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ โครงสร้างเดิม body เดิม เครื่องยนต์เดิมนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้นะ ข้อมูลเขาออนไลน์ทั่วประเทศนะคะสำหรับคันนี้นะลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 7,900 บาทเท่านั้นนะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดออกได้นะ เริ่มต้นกันที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยเนาะเดี๋ยวนัดพาชมรายละเอียดของรถกันนะคะว่ารถสภาพที่เข้ามาใหม่เนาะสวยงามเพียงไหนนะคะ ลูกค้าคันนี้นะเป็นโฉมไม่ได้เชนได้ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 7กไก่รอเรือ 8376 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นนะคะ กันชนหน้านะคะ อันนี้คือสภาพรถที่เข้ามาใหม่ อาจจะมีร่องรอยสะเก็ดหินบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ฝากระโปรง มีร่องรอยของสะเก็ดหินนะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานให้ใหม่ปรับสภาพให้ใหม่รับรองว่าสวยงามแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเก็บงานสีให้นะลูกค้ารถมือสองมันต้องมีตำหนิกันบ้างอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ารถมันใช้งานเนาะสะเก็ดหินเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยนะ แต่ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าทางร้านเก็บงานปรับสภาพให้ รับรองว่าวันรับรถเนี่ยสวยงามแน่นอนนะคะ เน้นให้ดูโครงสร้างเป็นหลักกันก่อนนะคะ คันนี้สันเหลี่ยมฝากระโปรงมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มมีเพียงสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ลูกค้าได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector โคมใสๆขาวๆสวยๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ มาพร้อมไฟ daytime นะ ไฟหน้านะคะ ใสๆเลยนะ ในส่วนของตัวล้อของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กอัลลอยปัดเงา2สีแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ตัวยางนะคะ ลูกค้าได้เป็นยางขอบ 16 นิ้วนะคะ ยางขอบ 16 ปี 2022 ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ได้เป็นยางยี่ห้อ Bridgestone นะ ยางยี่ห้อ Bridgestone นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ มาร์กแต้มสีตรงเบ้าโช้คเนี่ยมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะ หัวน็อตด้านในเดิมๆไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะคะโป่งซุ้มล้อนะคะ สันเหลี่ยมคมมีให้เห็นเด่นชัด ไม่มีรอยรักยิ้มนะคะสำหรับกระจกนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ ไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงกระจกมองข้างนะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ มือจับประตูสีด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วด้วย หน้าตากุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทสตาร์ทมือนะคะ เป็นแบบ Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูภายในนี่ ภายในนะคะเป็นแบบ Engine Start นะคะนี่เลยนะเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะ เลขไมล์104,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม ภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ สเปคเดิมป้ายแดงเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ พวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยนะเดิมๆเลย ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถดูเลขไมล์กันอีกรอบนึงนะคะ ลูกค้าฟังเสียงเครื่องยนต์กันด้วยนะ เครื่องยนต์เนี่ยนิ่มๆเลยนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหารถหน่วยงานเนี่ยเขาเข้าเช็คศูนย์อยู่แล้วนะคะ เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเข้าศูนย์ตลอดนะ เช็คข้อมูลได้นะคะเลขไมล์นะนี่ลูกค้าอยู่เพียง 104,606 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ใบนัดหมายเช็คระยะจากศูนย์โตโยต้ามีอยู่นะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะ ไมล์104,000เท่านั้นนะคะ ไมล์ถือว่าน้อยด้วยนะ ราคาคันนี้ 439,000 บาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้นะคะ Air Analog หมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะคะ มาพร้อมกับระบบกันลื่นไถลนะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย เป็นรถเกียร์ออโต้ 7 สปีดนะคะ เกียร์ CVT 7 สปีดเนาะ สภาพสวยๆเลยนะคะ คันนี้สภาพสวยนะ ฝ้าเพดานนะคะ ที่บังแดดหนึ่งฝั่งเขายังไม่ได้เอาพลาสติกออกเลย อาจจะมีคราบบ้างเล็กๆ น้อยๆนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่รับรองว่าสวยงามกว่านี้แน่นอนนะคะ เพราะอย่างที่นัดบอกรถเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ นัดมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนเนาะให้เน้นดูโครงสร้างเป็นหลักลูกค้าไม่มีชนหนักไม่มี รอยบุบรอยยุบเนาะสำหรับคันนี้เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ ข้อดีของเบาะหนังเลยดูแลทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ข้อเสียก็จะระบายความร้อนช้านิดนึงเนาะก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะ แต่ว่าเป็นเบาะสเปคเดิมจากโรงงานนะคะ ในส่วนของหัวน็อตซอกประตู สภาพเดิม สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้โครงสร้างเดิมบอดี้เดิม เครื่องยนต์เดิมนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ ตรวจสอบเจอเพชรยนต์รับซื้อคืนนะคะ ลูกค้าเอาเอกสารเอาหลักฐานมานะ ถ้าไปตรวจสอบเจอว่ารถเคยชนหนักเคยพลิกคว่ำเคยจมน้ำนะ เพชรยนต์รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลัง ALTIS body เขากว้างอยู่แล้วนะคะ นั่งกันสบายๆเลยนะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังหนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ที่เสียบชาร์จไฟด้านหลัง2รูนะคะ เบาะด้านหลังไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาด ขอบยางนะคะ ดึงมาดูได้เลยนะ ขอบยางทั้ง 4 บานประตูสปอร์ตเมนอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัด ไม่มีรอยโป๊สีแต้มสีไม่มีรอยบุบรอยยุบเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ สภาพสวยเลยลูกค้า รับรองว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้น 7,900 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าออกรถวันนี้เริ่มผ่อนอีกทีปีหน้านะ เอารถไปใช้งานกันก่อนไปขับกลับบ้านขับเที่ยวปีใหม่ก่อนแล้วค่อยเริ่มผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ ใครสนใจติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098-260-9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลย ณัฐยินดีให้บริการนะ ALTIS เครื่องยนต์อึดถึกทนนะคะ อะไหล่หาง่าย ศูนย์บริการควบคุมอยู่ทั่วประเทศด้วยนะคะ เป็นรถแบรนด์หลักยอดฮิตเลยนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์ด้วยนะคะ ตัว ALTIS เนี่ยอันดับหนึ่งทุกเดือนนะ ในส่วนของไฟท้ายคันนี้นะคะ ลูกค้าดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงาม เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะมีร่องรอย รอยชนบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้นะ แต่ว่าไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนเนาะรถมือสองนะคะ เป็นปกติที่ต้องมีเฉี่ยวมีชนเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เพราะว่าขับรถเนาะท้องถนนเราไม่ชนเขาเขาก็ชนเราเนาะอาจจะมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้นะคะ แต่ชนหนักถึงโครงสร้างเนี่ยไม่มีแน่นอนไม่มีรอยบุบเลยนะคะ อาจจะมีแบบเล็กๆน้อยๆเนาะคันนี้ ใครสนใจก็แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ป้ายทะเบียนนี้นะ 7กไก่รอเรือ 8376 กรุงเทพมหานครนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหลังกันดีกว่า อ่ะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ บอดี้กว้างๆเลยนะ บรรจุสัมภาระได้เยอะนะคะ ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงาน ยี่ห้อนะคะ ไทโคอิโตะนะ ไฟท้ายเดิมแท้พวกตะเข็บรอยเย็บต่างๆ เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยชน ไม่มีรอยโป๊สีแต้มสีนะ หัวน็อตนะคะ ด้านหลังสภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ให้ดูทั้งสองฝั่งนะ หัวน็อตฝากระโปรงท้ายนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนขอบยาง จิกลงไปเห็นรอยเล็บชัดเจนนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะ ตะเข็บรอยเย็บนะคะนี่เดิมๆเลยนะคะคราบน้ำยังอยู่เลยนะ ฝนตกนะคะ ไปเอารถมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนเนาะอยากอัปเดตรถเข้าใหม่ให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ นัดก็รีบมารีวิวเลยเนาะในส่วนของด้านท้ายนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ ตัวคานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนเลย ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ จุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดด้านบน หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย สภาพสวยนะคะ หรือว่าบอดี้ด้านล่าง อ่ะนี่เลยล้ออะไรอุปกรณ์แม่แรงครบนะคะ ซีลนะซีลเดิมๆจากโรงงานจะต้องเป็นสีขาวๆไข่ไก่แบบนี้นะคะ อันนี้คือซีลเดิมจากโรงงานนะ จุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนเลยนะคะ ในส่วนของบอดี้ด้านล่าง ให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตัวซีลนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ ด้านท้ายนะคะส่องไปเห็นไหมเอ่ยด้านในซีลเดิมนะโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าไม่มีชนหนักแน่นอนนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เครดิตดีเริ่มต้นกันที่ฟรีดาวน์ได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดออกได้นะ นัดแนะนำคันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ALTIS 1.6G ปี 2018 นะคะ ราคาเพียง 439,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,900 บาทนะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวด ออกคนเดียวได้เลย ไม่ต้องใช้คนค้ำนะ แล้วก็ช่วงนี้มีขับฟรี 90 วันนะคะ ออกรถวันนี้เริ่มผ่อนอีกที ปีหน้ากันไปเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแผ่นเพจของรถกันนะคะ ตัวแผ่นเพจนะคะ มีติดอยู่ด้านข้างลูกค้า อ่ะไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ ไม่มีรอยพ่นสีทับนะ เลขเครื่องเลขถังตรงแน่นอนรถปี 2018 เช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ ข้อมูลเขาออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ คันนี้นะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์ 100%นะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อหานัดได้เลยนะ อย่างที่นัดบอกเริ่มต้นกันที่ฟรีดาวน์นะคะ เริ่มต้นกันฟรีดาวน์ได้เลยนะ อาจจะมีร่องรอยบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆเนาะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ นัดมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนเนาะเผื่อใครที่ต้องการหารถไปใช้งานนะคะ จะได้มีทางเลือกในการตัดสินใจอีกหนึ่งทางเนาะเดี๋ยวนัดพาไปชมรายละเอียดกันต่อนะคะ ในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบ 1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 91 95 E20 E85 เติมได้เลยนะคะ เรามาดูภายในห้องเครื่องยนต์กันนะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะ เครื่องยนต์แห้งๆสวยๆนะคะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้อย่างที่นัดบอกนะคะ ข้อมูลเขาออนไลน์ทั่วประเทศ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ตรวจสอบเจอเพชรยนต์รับซื้อคืน 100%เลยนะคะ สภาพสมบูรณ์นะคะคันนี้ จุดเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ลูกค้าหัวน็อตแก้มด้านข้าง ไม่มีรอยไขนะคะ หรือว่าหัวน็อตแก้มด้านในสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัวคานนะคานด้านข้างนะคะ หรือว่าคานหน้ารถเนี่ยสีเรียบเสมอกันเลยนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชน ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ หรือว่าคานหน้ารถด้านในนะคะ คานด้านใน part อะไหล่มีให้เห็นเด่นชัดเลย ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนเช่นกันนะคะ สภาพเดิมนะคะ สวยๆคันนี้รับรองว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆ หัวน็อตด้านในอีกหนึ่งฝั่งไม่มีรอยไขเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะ สภาพสวยนะคะ ตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบเลยนะ คันนี้นะคะแนะนำว่าไม่ผิดหวังเนาะอาจจะมีคราบฝุ่นคราบโคลนร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างที่นัดบอกว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลย นัดรีบมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนนะคะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่ หรือว่าสนใจออกรถช่วงนี้นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะ นัดยินดีให้บริการ ขับฟรี 90 วันนะ ออกรถวันนี้เริ่มผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย กับตัว ALTIS 1.6G ปี 2018 คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่เพียง 104,000 กิโลเท่านั้นเองนะ ไมล์ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะคะ ราคา 439,000 บาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ผ่อนเริ่มต้น 7,900 บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวด ออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่นัดแจ้งไว้นะ add ไลน์มาได้เลยนะคะ หรือใครอยากเข้ามาดูรถจริง มาได้บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ มีรถให้เลือกเกือบ 400 คันเลยนะ เข้ามาถึงแจ้งว่าติดต่อหานัดนะคะ นัดยินดีให้คำปรึกษายินดีให้บริการเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ